สวัสดีครับ
ผมนายกนกพิช ศิโรรัตนาวาสครับ
ผมนายธีรพัฒน์เอกวงศ์ครับ
ค่ะนางสาววนิษฐาคงปาริศค่ะ วันนี้จะมาพูดถึง Summary Presentation นะคะ ในหัวข้อเรื่องการพัฒนาชุดควบคุมสำหรับเครื่องจำลองแบบล้อเดียวของรถไฟฟ้าค่ะ
ที่มาของโครงงานนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยการควบคุมรถยนต์โดยใช้ระบบไฟฟ้าเนี่ยมีมากยิ่งขึ้น เราเลยอยากนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ในห้องเรียนไปประยุกต์ใช้ และก็ต้องการพัฒนาชุดควบคุมสำหรับเครื่องจำลองแบบล้อเดียวของรถไฟฟ้านะคะ ให้มีความทันสมัยแล้วก็มีประสิทธิภาพในการใช้งานมากยิ่งขึ้น ต่อมามาพูดถึงวัตถุประสงค์ค่ะ วัตถุประสงค์เนี่ยมีด้วยกันอยู่ สาม ข้อ ข้อแรกคือออกแบบชิ้นส่วนชุดทดลองให้สะดวกกับการวัดแรงบิดนะคะ ข้อที่ สอง ออกแบบ controller ให้สามารถกำหนดความเร็วต่างๆ ได้ ข้อที่ สาม เพื่อศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการหมุนของล้อค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นขอบเขตของโครงงานค่ะ จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ หัวข้อ หัวข้อแรกก็คือพัฒนาชุดควบคุมสำหรับเครื่องจำลองแบบล้อเดียวของรถไฟฟ้า ข้อที่ สอง ชุดทดลองเนี่ยสามารถหมุนความเร็วมากที่สุดได้ หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาทีขณะทำการใส่โหลดนะคะ ข้อที่ สาม ชุดทดลองเนี่ยสามารถวัดแรงบิดด้วย load cell ได้ ข้อที่ สี่ เนื่องจากว่าเป็นโครงงานแบบ redesign จึงมีข้อกำหนดเกี่ยวกับระยะจับยึดและขนาดของมอเตอร์ โดยมอเตอร์ที่ใช้จะเป็นเหมือนชุดทดลองแบบเก่านะคะ เพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณและระยะเวลาในการจัดซื้อค่ะ สิ่งที่ได้รับจากโครงงานนี้นะคะ มีทั้งหมด สี่ ข้อ ข้อแรกนำความรู้ในห้องเรียนมาประยุกต์ใช้ในการออกแบบตัวควบคุม ข้อที่ สอง ได้เรียนรู้การเขียนโปรแกรมโดยใช้ Arduino ข้อที่ สาม เรียนรู้การเลือกใช้ตลับลูกปืนและพิกัดความเผื่อให้เหมาะสมกับโครงงาน ข้อที่ สี่ นะคะ ได้เรียนรู้การวางแผนและจัดการกับระดับความสำคัญในการทำโครงงานนะคะ ค่ะต่อมานะคะ จากรูปด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นแบบจำลองแบบเก่า แต่ว่าเราเนี่ยได้ทำการ redesign ใหม่เป็นรูปด้านขวานะคะ เพื่อที่จะได้ alignment ได้ง่ายขึ้น โดยใช้ bearing ทั้งหมด สาม ตัว แล้วก็ออกแบบให้สามารถติดตั้ง load cell ได้ค่ะ ต่อมาทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ จะมาพูดถึงด้วยกัน สี่ หัวข้อ โดยที่หัวข้อแรกคือการเลือกใช้ตลับลูกปืนค่ะ เราเลือกใช้เป็นแบบเม็ดกลมร่องลึกนะคะ หรือว่า Deep Groove Ball Bearing มีคุณสมบัติในการรับแรงรอบตัว สามารถรับแรงได้ทั้งแนวรัศมีและแนวแกนค่ะ เหมาะสำหรับงานที่มีความเร็วรอบสูงๆ ต่อมานะคะ ความพอดีและพิกัดความเผื่อเราเลือกใช้เป็นแบบ เอช แปด เอฟ เจ็ด ค่ะ ซึ่งก็คือ normal running ค่านี้เนี่ยจะใช้ก็ต่อเมื่อต้องการให้เพลาหมุนหรือว่าเลื่อนไปมาได้ ซึ่งเหมาะสำหรับตลับลูกปืนในเพลาหรือว่าเกียร์ที่ต้องการหมุนหรือเคลื่อนที่ได้บนเพลานะคะ ต่อมาประเภทของการวัด torque นะคะ มีอยู่ด้วยกัน ห้า แบบ แต่ว่าเราเลือกใช้เป็นแบบไดนาโมมิเตอร์ ไดนาโมมิเตอร์ก็คือการวัด torque โดยตรงนะคะ โดยที่ไม่สูญเสียพลังงานในระบบค่ะ เหมาะสำหรับใช้ในอุตสาหกรรมรถยนต์ ต่อมาการเลือกใช้เซ็นเซอร์ในการวัด ความเร็วนะคะ ในโครงงานก่อนเนี่ยมีการใช้เป็นแบบ Inductive Proximity Sensor โดยใช้หลักการเหนี่ยวนำในการตรวจจับโลหะนะคะ ผ่านจำนวนฟันเฟืองเพื่อหาความเร็วรอบ แต่ในโครงงานของเรานี้นะคะ จึงเปลี่ยนมาใช้แบบ Encoder Sensor อาศัยการวัดความเร็วรอบผ่าน Encoder Wheel โดย Encoder Sensor ที่ใช้เนี่ยจะมีตัวส่งแสงและรับแสงอย่างละ หนึ่ง ตัวนะคะ สัญญาณที่ถูกส่งออกมาจะมีลักษณะเป็นสัญญาณดิจิตอล โดยตัดแสงของ Encoder Wheel จะทำให้เกิดลูกคลื่นของสัญญาณในลักษณะ Square Wave โดยจะส่งสัญญาณออกมาในรูปแบบของสัญญาณดิจิตอลค่ะ
ครับผมต่อมาจะเป็นในส่วนของการดำเนินงานนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน ห้า หัวข้อหลักๆ หัวข้อแรกก็คือการคำนวณหาขนาดของตับลูกปืนที่เหมาะสมนะครับสองคือการออกแบบชิ้นส่วนทาง mechanic สามคือการออกแบบส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับสี่คือการหาค่าพารามิเตอร์ของ First Order System หรือว่าหาค่า Transfer Function ของระบบนะครับ และหัวข้อที่ ห้า ครับคือการออกแบบตัวควบคุม ในหัวข้อการคำนวณหาขนาดของตับลูกปืนที่เหมาะสมนะครับ เราได้ทำการ Free Body Diagram ของตัวชุดล้อนะครับ เพื่อหาค่าแรงที่กระทำมากสุดที่กระทำกับตัวแบริ่งนะครับ ซึ่งจากการคำนวณเนี่ยเราก็ได้ทราบว่าที่จุด C เนี่ย เป็นจุดที่แบริ่งรับแรงมากที่สุด เราจึงได้นำเอาแรงตรงนี้เนี่ยไปคำนวณหาค่า C require ครับ เพื่อดูว่าแบริ่งเนี่ยรับแรงมี C require ที่ค่าเท่าไหร่ จากนั้นครับเราได้ทำการเลือกแบริ่งที่สามารถรับแรงได้ถึง หกจุดสี่ ครับ โดยสามารถรับแรงได้มากกว่าแรงที่เราคำนวณได้ถึง สิบ เท่า ครับผมต่อมาจะเป็นในส่วนของการออกแบบส่วน mechanic นะครับ ก็ในส่วนนี้เนี่ยเราจะออกแบบให้เป็นแบบไดนาโมมิเตอร์ เนื่องจากการวัด torque แบบนี้เนี่ยค่า torque ที่ออกมามันจะไม่สูญเสียพลังงานเมื่อเทียบกับการวัด torque แบบอื่น โดยภาพด้านซ้ายครับจะเป็นภาพที่บ่งบอกถึงส่วนประกอบของชุดล้อแล้วนะครับ ส่วนภาพด้านขวาเนี่ยจะบอกถึงการอธิบายการวัดแรงบิดด้วย load cell เมื่อมอเตอร์หมุนเนี่ยจะส่งแรงไปที่ก้านกด load cell แล้วก็ทำให้ load cell เนี่ยเกิดการเสียรูปแล้วก็detect torque ออกมาครับต่อมาในส่วนของการออกแบบส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ โดยในส่วนนี้เนี่ยเราจะใช้ Arduino สอง ตัว ซึ่ง Arduino ตัวแรกเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวขับเคลื่อนมอเตอร์ แล้วก็เก็บค่าความเร็วรอบที่ได้จากการอ่านค่าจาก encoder sensor นะครับ ส่วน Arduino ตัวที่สองเนี่ยจะทำหน้าที่ในการเก็บค่าความเร็วรอบของชุด drum แล้วก็เก็บค่ากระแสแล้วก็ค่า torque ที่มอเตอร์สร้างขึ้นครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของการหาค่าพารามิเตอร์ของ first order system หรือว่าการหาค่า transfer function ของระบบนะครับ ซึ่งรูปด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นรูปของการ fit curve ข้อมูลที่ได้จากการทดลองนะครับ โดยตัวดอกจันสีน้ำเงินเนี่ยคือข้อมูลที่ได้จากการทดลอง ส่วนเส้นสีแดงเนี่ยคือเส้นที่เกิดจากการ fit curve ในโปรแกรม MATLAB นะครับ ซึ่งค่า transfer function ที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นตามรูปด้านขวานะครับ คือมีค่า k อยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดเก้าห้า แล้วก็ค่า time constant อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก วินาทีนะครับ เมื่อเราได้ transfer function ของระบบแล้ว เราก็ทำการออกแบบระบบควบคุม ซึ่งก่อนจะออกแบบระบบควบคุมเนี่ยเราต้องทำการกำหนดค่าต่างๆก่อน ซึ่งค่าที่กำหนดก็มีดังนี้นะครับ ก็คือ ที เอส หรือว่า settling time เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ วิ ค่าเปอร์เซ็นต์ overshoot เนี่ยให้เท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากนั้นนะครับก็ทำการหาค่า omega n ซึ่ง omega n ที่ได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม จากนั้นก็ทำการหาค่า pole เด่นนะครับ ซึ่งจะได้ค่า pole เด่นอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า แล้วก็บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ด J นะครับ ซึ่งจากการคำนวณเนี่ยเราก็ได้ค่า เค พี เค ไอ มาตามภาพเลยนะครับ
ครับต่อไปจะเป็นการทดลองแบบที่หนึ่งนะครับ คือการทดลองเพื่อดูความแตกต่างของระบบที่มีการควบคุมและก็ไม่มีการควบคุมครับ การทดลองหนึ่งจุดหนึ่งนะครับ คือการทดลองที่ระบบไม่มีการควบคุมให้ reference ความเร็วอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เรเดียนต่อวิและใส่มวลสองก้อน และเมื่อระบบ steady แล้วเนี่ยก็ใส่มวลเพิ่มเป็นสี่ก้อนครับ จะเห็นว่ากราฟอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อใส่มวลเพิ่มสี่ก้อนนะครับ ความเร็วของล้อจะตกลง torque จะเพิ่มมากขึ้น และ current เพิ่มมากขึ้นด้วย ส่วน slip ratio ค่าเท่าเดิมครับ ส่วนค่า input เนี่ยก็คงที่ตลอดครับ เพราะว่ามีการป้อนกลับของข้อมูล ต่อมาครับเป็นระบบที่มีการควบคุมนะครับ แต่เราก็ทำเหมือนเดิมครับ คือสองใส่มวลสองก้อนก่อน พอค่า steady เนี่ยก็ใส่เพิ่มเป็นสี่ก้อนครับ จะเห็นว่าตอนที่ใส่มวลเพิ่มเนี่ยความเร็วจะตกลงแล้วกลับเข้ามาที่เดิมครับ เป็นเนื่องจากผลในการควบคุมนะครับทำให้โวลต์หนักเพิ่มมากขึ้น หลังจากตอนที่เราใส่มวลสี่ก้อนเข้าไป ค่า torque ค่ากระแสก็เพิ่มมากขึ้นตามลำดับครับ ต่อมาหนึ่งสามครับเราทำเหมือนเดิมระบบเป็นการควบคุม แต่ใส่มวลมาก่อนหกก้อน แต่พอ steady เนี่ยก็ยกเพิ่มสี่ก้อนออกครับจะเห็นว่าความเร็วอ่ะจะเร่งมากขึ้น แล้วก็กลับมาที่เดิมที่เจ็ดสิบครับ เพราะว่า load นั้นน้อยลงนั่นเอง แล้วก็ค่า input ก็ต่ำลงครับ เพราะว่ายก load ออก ค่า torque current ก็เป็นไปตามทำนองเดียวกันครับ ต่อมาครับ ก็จะสรุปได้ว่าระบบที่การควบคุมไม่ว่าจะใส่มวลเข้ามวลออกก็จะสามารถควบคุมได้อย่างที่ต้องการครับ ต่อมาอันที่สองครับ สองจุดหนึ่งก็คือเราใส่มวลสี่ก้อน แต่จะควบคุมความเร็วที่ หกสิบเรเดียนต่อวิ ก็จะเห็นว่ากราฟความเร็วเนี่ย เราสามารถควบคุมได้ที่ หกสิบเรเดียนต่อวิครับ และเกิด overshoot นิดนึงครับ ต่อมาเราควบคุมที่ เจ็ดสิบสี่ก้อนครับ แต่ที่ เจ็ดสิบเรเดียนต่อวิ ก็จะเกิด overshoot นิดนึงครับ แต่ค่าที่ได้ก็ประมาณ เจ็ดสิบเรเดียนต่อวิครับ ค่าทุกอย่างก็ปกติครับ ต่อมาครับสี่ก้อนที่ความเร็ว แปดสิบเรเดียนต่อวิครับ จะเห็นว่าค่าเหมือนเดิมครับ overshoot นิดนึง แล้วก็จะเกิด แล้วก็จะ reference อยู่ที่ แปดสิบเรเดียนต่อวิตามที่เรากำหนดไว้ครับ ก็สรุปได้ว่าไม่ว่าเราจะกำหนดที่ความเร็วเท่าไหร่เนี่ยต่างๆกันเนี่ยยังไงไงระบบจะใช้เวลาจากเริ่มต้นจนถึงที่ความเร็วคงที่เนี่ยใกล้เคียงกันและค่า overshoot ใกล้เคียงกันครับ ต่อมาข้อที่สามครับ คือการที่เราอ่ะใช้ความเร็วที่ เจ็ดสิบเรเดียนต่อวิ แล้วก็มีมวลอยู่สองก้อนครับ ก็เหมือนเดิมครับ เจ็ดสิบเรเดียนต่อวิก็สามารถทำงานได้ปกติ ต่อมาครับจากสองก้อนเพิ่มเป็นสี่ก้อนครับจะเห็นว่าก็ยังสามารถคุมได้ที่ เจ็ดสิบเรเดียนต่อวิได้ครับ เกิด overshoot นิดหนึ่งค่าทุกอย่างในปกติครับ ต่อมาจากสี่ก้อนเป็นหกก้อนครับ ก็ค่าความเร็วก็อยู่ที่เดิมครับ เจ็ดสิบเรเดียนต่อวิค่าทุกอย่างก็ปกติหมดทุกอย่างตามการแปรผันของการใส่มวลเพิ่มครับ ครับ ต่อไปจะเป็นการสรุปผลการทดลองแบบที่สามนะครับ จะเห็นว่าเมื่อเราอ่ะใช้ระบบที่มีการควบคุมแล้วเนี่ย แต่มวลที่ใส่ต่างกันไปอ่ะ ผลที่ออกมาเนี่ย เวลาในตอนเริ่มต้นจนถึงเวลาที่ระบบเข้าสู่ steady เนี่ยจะใกล้เคียงกัน แล้วก็ค่า overshoot จะใกล้เคียงกันครับ ซึ่งสรุปได้ว่าไม่ว่าเราจะใส่มวลมากหรือน้อยในตอนแรกเนี่ย ระบบก็ยังสามารถทำงานได้ปกติตามที่เราดีไซน์ไว้ครับ ต่อมาเป็นหาความสัมพันธ์ระหว่างแรงบิดและกระแสไฟฟ้านะครับ เราก็จะหาค่าความสัมพันธ์ที่ว่าคือค่าตัวแปร เค ที โดย เค ที เนี่ยจะหาค่าความสัมพันธ์ระหว่าง torque กับ current ที่มอเตอร์ใช้ครับ แล้วก็นำค่าคู่ลำดับเนี่ย torque current เนี่ยจากการทดลองครั้งก่อนเนี่ยมาใส่ตารางครับสักแปดค่าตามตารางที่ได้เห็นนะครับ แล้วก็นำตารางมาพลอตกราฟครับ จะเห็นว่าเป็นกราฟเส้นตรงโดยมีค่า r square อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดสามสาม ครับ และมีค่าความชันเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หกสอง ครับไอ้ค่าความชันนี้เนี่ยคือค่า เค ที ของสมการแล้วครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หกหกสอง ซึ่งเราลองมาเปรียบเทียบค่า เค ที ของโครงงานครั้งก่อนเนี่ยที่ใช้มอเตอร์ชิ้นเดียวกันเนี่ยเขาได้ค่า เค ที เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ครับ ซึ่งหมายความว่าที่เราหาค่าได้กับของโครงงานครั้งก่อนเนี่ยมันใกล้เคียงกันครับก็แสดงว่าเราใช้ load cell ได้อย่างถูกต้องครับ ต่อมาครับสรุปนะครับ การพัฒนาชุดควบคุมแบบจำลองล้อเดียวรถไฟฟ้าเนี่ยทำให้เราสามารถออกแบบชุดควบคุมใหม่ สามารถให้ติดตั้ง load cell ได้วัดแรงบิดได้ของมอเตอร์ได้ครับ แล้วก็สามารถวัดกระแสไฟฟ้าวัดความเร็วรอบของชุดล้อความเร็วรอบชุด drum ได้ครับ และอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยเราสามารถออกแบบตัวควบคุมครับให้สามารถควบคุมความเร็วของล้อได้ตามที่ต้องการครับครับ ต่อไปนะครับก็จะขอขอบคุณนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาครับคนแรกครับศาสตราจารย์ดรสุวัฒน์คุณธนปรีดา และอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธีรวัฒน์แสงเพชรนะครับ ที่คอยแนะนำต่างๆเกี่ยวกับโปรเจกต์ช่วยแก้ไขปัญหาช่วยในการให้ความรู้เพิ่มเติมนอกเหนือจากห้องเรียนครับให้โปรเจกต์ของเราอะสำเร็จได้ด้วยดีนะครับ และขอบคุณภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลและการบินอวกาศครับที่คอยสนับสนุนเงินทุนในการทำโปรเจกต์นี้ และก็สถานที่ในการทำโปรเจกต์อีกด้วยครับครับ จบการรายงานเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ